สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนนั่งรถไฟหนึ่งชั่วโมงครึ่งจากไซซิดนีย์ไปเมืองที่คนรักหนังสือต้องไปสักครั้ง
เลยอะมันอบอุ่นมากๆเลยอะมัน feel ห้องสมุดชาวเมืองแหละ แล้วก็ เอ้ย feel ห้องสมุดประชาชนบ้านเรา แล้วก็เราชอบ quote อันหนึ่งเว้ย ตอนนี้เป็นหน้าหนาวใช่ปะก็แบบมาหาหนังสือที่มันทำให้หัวใจเราอบอุ่นกันเถอะ โอ้ย ตั้งนานว่าเมืองนี้มันเหมือนที่ไหนวะ มันเหมือนปายอะ มันเป็นเมืองแห่งภูเขาเนี่ยภูเขา มันสงบมากเลยอะ
จังหวะที่ว่าเมืองนี้สงบรถก็สวนกันให้วุ่นเลยจ้ะแม่จ๋า
คนชอบอะไรสงบสงบเมืองนี้ตอบโจทย์ จะไปต้องเข้าต้องไป อ่า แกฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอ หนังสือเล่มที่ชื่อว่าวายอ่ะฉันตามหามานานเกือบ เกือบหลายปีแล้วอะเกือบสองปีแล้ว แล้วฉันก็มาเจอที่นี่ bowral นิวเซาท์เวล หนังสืออยู่ในกระเป๋าอะ <laughs> Thank you so much
ประโยคที่ว่าเมืองนี้คนรักหนังสือต้องมาเราไม่ได้คิดเองนะเว้ย มันเป็นประโยคหนึ่งที่เราเราเจอในอินเทอร์เน็ตตอนหาที่ไปเที่ยวว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีเว้ย
ได้มา หนึ่งก้อน
และชวนไปกินสิ่งนี้มันเป็นร้านขนมชื่อดังที่เขาได้รางวัลเยอะๆมากมาย
เนี่ย ซูมให้ดู
แกหน้าร้านเขามันไม่มีที่ติดที่เขาได้รางวัลแล้วไปประกวดอะไรก็ชนะ feel นั้นละมั้งทริปเนี้ยเราไม่ปักสถานที่
ชอบพุ่มมันอะ
location แต่เราอยากอยากให้คุณอะไปซื้อตั๋วที่สถานีรถไฟแล้วก็เลือกสถานีปลายทางเป็น
ฮัลโหล
bowral
บายบาย
แล้วลองไปชิลๆ joy ๆ
ไป
คือไว้มันดีมาก ไม่เชื่อกดตั๋ว